สวัสดีครับผมลาเต้นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่นครับ
วันนี้เราเอาของเล่นอะไรมาเสนอน้องๆคะ โอ้เห็นดูอะไรเหลืองๆอ่ะรถก่อสร้างเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
วันนี้เรามีรถก่อสร้างโอ้โหคอลเลกชันรถก่อสร้างใช่ไหมคะ
ครับ
พร้อมกับ
ไดโนเสาร์ครับ
ไดโนเสาร์ทั้งมองไปเห็นทั้งไดโนเสาร์ทั้งอะไรเนี่ยมังกรนะคะ ว้าววันนี้ถูกใจน้องๆเด็กผู้ชายแน่เลยวันนี้ลาเต้มาเอาใจน้องๆผู้ชายใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องผู้หญิงเล่นได้ไหม
เล่นได้ครับ
อ๋อเล่นได้นะคะน้องผู้หญิงบางคนก็ชอบแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
มาเลยค่ะวันตัวแรกที่พี่ลาเต้จะพามาเล่นคืออะไรคะ
นี่ครับ รถเกรดมีลานครับ
โอ้ รถเกรดมิลานุคันใหญ่จังเลย
ใช่ครับ
ใหญ่มากเลยค่ะ
ครับ
ลองดูเทียบกับพี่ลาเต้สิคะคันใหญ่จับถนัดมือจริงๆนะคะ ตอนเด็กๆพี่ลาเต้เล่นมาไหมคะ
เล่นมาครับ
โอ้รถเกรดใช่ไหมของเล่นพวกนี้คือน้องๆทุกคนจะชอบมาก
ใช่ครับ
เรียกว่า ผ่านกันมาทุกคนเลยใช่ไหมคะ
ครับ สามารถเอาไปตักดินตักทรายได้ด้วยนะครับ
โอ้ตักได้จริงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ดูท่าทางงานจะดีแข็งแรงมากเลยไหมคะ
ครับ
โอ้ตัวนี้แข็งแรงมากเลยนะคะเห็นไหมคะมันทำอะไรได้บ้างคะน่ะ
ตัวนี้นะครับสามารถยกตรงนี้ขึ้น
โอ
ยกขึ้นยกลง้ได้นะครับ
ยกยกฐานเกรดได้เหมือนจริงเลยใช่ไหมคะ
ครับดึงตรงนี้ครับ
เออยกได้ แล้วก็ตักได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้เท่มากเลยค่ะตัวนี้น่าเล่นจริงๆนะคะ
ครับ
พี่ลาเต้คะราคาเท่าไหร่คะบอกน้องๆหน่อยค่ะ
ตัวนี้นะครับราคาปกติอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ วันนี้ลดให้เหลือ สองร้อยสามสิบ บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ
โอ้โห ลดตั้งหกสิบเก้าบาท
ใช่ครับ
เหลือสองร้อยสามสิบแถมยังเก็บเงินปลายทางที่บ้านได้อีก
ครับ
หรือใครจะมาซื้อหน้าร้านก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้นอกจากคอลเลกชันนี้แล้วรถเกรดแล้วยังมีตัวไหนอีกคะ
ยังมีตัว รถแมคโครมีลานครับ
โอ้ รถแมคโคร